มีเหตุการณ์เห็นบอกว่าเป็นการลอบยิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยเบื้องต้นตำรวจสภ.ฉวาง ของนครได้รับแจ้งเหตุการณ์พยายามฆ่าหลังจากนั้นเมื่อไปตรวจสอบคุณผู้ชมฮะคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บชื่อว่าอะไรนะครับเมย์
คุณมเหศักดิ์ค่ะ
นี่เรื่องราวให้ดูคู่ขนานกันสักนิดหนึ่งเรื่องราวมันเป็นยังไงเมย์
คือเรื่องราวเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมตอนตีสองครึ่งนายมเหศักดิ์คนเจ็บเนี่ยปรากฏว่ามาที่บ้านของผู้ก่อเหตุมาเรียกชื่อภรรยาของผู้ก่อเหตุอยู่หลังบ้านแล้วงัดประตูเข้ามาค่ะจริงๆเนี่ยทางด้านผู้ก่อเหตุก็คือคุณปรีชาเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเตือนไปแล้วบอกว่าเฮ้ยออกไปอย่ามายุ่งแล้วก็ยิงปืนขู่ไปหนึ่งนัดแต่ปรากฏว่าคนเจ็บคือมเหศักดิ์ยังปีนเข้าบ้านเข้ามา
นี่ สั้นๆเลยคนที่บาดเจ็บคือมเหศักดิ์เนี่ยมันน่าจะเหมือนกับมีอารมณ์แล้วมันบุกเข้ามาในบ้านเขาใช่ไหม
เออ ปีนเข้ามาแล้วมาขอมีอะไรกับเมียของเจ้าของบ้าน
เออ คุณผู้ชมฮะถ้าท่านเป็นเจ้าของบ้านท่านจะไว้มันไหมฮะถ้ามันจะขอมีอะไรกับเมียเรา
อืม ค่ะ
และไอ้นี่ปีนเข้ามาอยากจะมีอะไรกับเมียเราเนี่ยแหละเลยต้องโดนยิงอันนี้คือตอนโดนยิงใช่ไหมแล้วร่วงเพราะเขาไล่แล้วมันไม่ออกเอาลองฟังเสียงฮะ
ใช่ค่ะ ขอความช่วยเหลือ
ช่วยที่เออจะน้องมึงไม่รู้เลย ก็พุ่งมันจะก็จะพุ่งดีนะผมมาจะไม่รู้เลยพี่จะพุ่งดีนะมา
เอออย่านุกกา
เดี๋ยวพุ่งดีนะพี่ก็
เออ
ผม
อยู่ก็กำลังโตอ่ะกูไปอยู่ด้วย
มามีเมียนี่ผมมาตามเมียกันก็ว่ามีผมอยู่ที่นี่ก็ใจมาก็เจ็บผมเลยเนี่ยก็ว่ามาโกตูจะมีโอ้
อะไรนะพูดฟังไม่รู้เรื่องพี่ยิงผมทำไมเนี่ยเนี่ยขอขึ้นซับอีกรอบดินี่ฮะ ร้องไห้ใช่ไหมตอนยิง
ก็พุ่งมันจะก็จะพุ่งดีนะผมมาจะไม่รู้เลย
โดนท้องผมหายใจไม่ออกคือเหมือนกำลังจะกลัวตายแล้ว
อย่านุกกา
ช่วยผมหน่อย
แล้วพี่ยิงผมทำไม
เออ
ผมไม่ใช่ทำไม่คืน
นี่ ฟังไปเรื่อยๆนะฮะผมไม่ได้ทำร้ายใคร
อยู่ก็กำลังโตอ่ะกูไปอยู่ด้วย
มามีเมียนี่ผมมาตามเมียกันก็ว่ามีผมอยู่
แต่นี่คือบุกเข้าบ้านเขานะฮะ
อืม
ที่นี่ก็ใจมาก็เจ็บผมเลยเนี่ย
เขาบอกเมียผมอยู่ในนี้อ๋อ กำลังจะบอกมาตามหาเมียตัวเอง
อืม
ล่าสุดเอาตัดภาพไปที่พี่ก่อเหตุเลยพี่ปรีชาวันนี้เราก็ถามบอกพี่แล้วพี่ไปยิงเขาเนี่ยทำไมไอ้นี่มันบุกเข้ามาในบ้านพี่พี่ปรีชาบอกตอนตีสองตัวเองเนี่ยนอนอยู่หน้าห้องกับลูกสาววัยห้าขวบภรรยานอนอยู่ในห้องผมได้ยินเสียงงัดประตูและเสียงเขย่าประตูจึงหันไปมองปรากฏว่าตรงช่องลมเห็นเลยว่ามเหศักดิ์มา ตอนนั้นตะโกนถามก่อนเฮ้ยใครวะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่หยุดยังปีนช่องลมจะเข้ามาในบ้านผมก็บอกถ้ามึงไม่หยุดกูยิงนะเว้ยผู้ชายคนนั้นบอกเออเปิดประตูให้หน่อยอยากมีอะไรกับแฟนของพี่อ่ะ นี่ไม่ตายก็บุญแล้วนะฮะนี่มันตะโกนตอบกลับมาว่าอยากมีอะไรกับแฟนพี่คุณปรีชาก็งงทำไมพูดหมาหมาอย่างนี้เดี๋ยวยิงไส้แตกเลยหลังจากนั้นมาเหศักดิ์
อืม อืม
หัวเราะ คุณผู้ชมฮะนี่ไม่ตายก็บุญจริงนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นตัวเองเลยหยิบปืนและปืนถูกกฎหมายบอกมึงจะออกไปไหมหัวเราะบอกพี่เปิดประตูเถอะผมน่ะอยากเหลือเกิน <laughs> นี่คุณผู้ชมฮะผมอยากมีอะไรกับแฟนพี่เหลือเกินหลังจากนั้นบุกเข้ามาผมก็ยิงเป็นการป้องกันตัวเพราะไอ้หมอนี่อันตรายบ้านเขามีเมียกับลูกห้าขวบฟังเสียงพี่ปรีชาเนี่ยฮะ
อืม
ผมก็นอนติดกับประตูหลัง ได้ยินเสียงงัดประตู แล้วก็เขย่า เขย่าทีนี้ก็ผมก็ได้ยินผมก็หันไปมอง ผ่านไปมองปุ๊บ ก็เห็นปีนขึ้น บนช่องข้างบนอ่ะ ครับผม บนบนคานบนบนคานบ้านอ่ะทีนี้ก็ ผมก็ ตะโกนตะคอกบอกไปว่าเฮ้ยใครวะ ทำไม ทำอย่างนี้วะอะไรเงี้ยแล้วก็ บอกว่า มันก็ไม่พูดอะไร มันก็งัดประตูอีกมันก็ไม่สน ถ้ามึงยังไม่หยุด กูยิงตายนะเว้ย
อืม
มันก็บอกเปิดประตูหน่อยว่าอยากมีอะไรกับแฟนด้วย
อืม
เปิดประตูหน่อยผมว่าโอ้พูดมามาแบบนี้เดี๋ยวกูก็ยิงไส้แตก
อ่า
มันก็หัวเราะ
อ้าวท้าทาย
ผมก็เปิดประตูผมก็หยิบคว้าปืนที่มีอนุญาตนะมีทะเบียน ยิงขึ้นฟ้าไป
ค่ะ
หนึ่งนัด ทีนี้มันก็ก็ยังยืนหัวเราะอีกพี่เปิดมาเหอะเปิดมาเหอะผมก็ต้องการ
ล่าสุดตำรวจก็เลยต้องล็อกตัวไปถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้บุกรุกเข้ามาในบ้านเขาแล้วยามวิกาลเขาขู่แล้วแต่ไม่ฟังนะฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบถามเนี่ยเข้าใจว่าบุคคลคนนี้น่าจะเป็นคนข้างนอกพื้นที่ด้วยหรือเปล่า
อืมใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วก็มีประวัติโชคโชนเหมือนกันนะคะเห็นว่าเคยไปงัดบ้านของหญิงสูงวัยคนหนึ่งเจ็ดสิบปีตั้งใจจะไปขโมยทรัพย์สินแล้วก็จะไปอนาจารคุณยายด้วยนะคะตำรวจออกหมายจับแล้วแต่ยังจับตัวไม่ได้ตอนนี้ก็เลยตามจับอยู่ค่ะ
ใช่ไหม ประวัติด้วย อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่ใช่จับแล้วสิเพราะว่าปีนบ้านเขาเนี่ย
อ่าใช่
แล้วก็โดนยิงเนี่ยนะฮะจนสุดท้ายโดนล็อกตัว
ค่ะ